มาอัปเดตนะครับซีรีส์เกาหลีนะครับที่มีกำหนดเข้าฉายเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกัน เรื่องแรก Last Summer ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าเรื่องราวของหนุ่มสาวที่ในอดีตทั้งคู่เฝ้ารอที่จะได้พบกันในทุกฤดูร้อน แต่ต้องแยกจากกันไปด้วยเหตุผลบางอย่าง ที่พวกเขาได้มีโอกาสโคจรมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนำแสดงโดยอีแจอุกและชเวซองอึน โดยเรื่องนี้จะเข้าฉายทาง Netflix นะครับวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ เรื่องที่ สอง Nice to Not Meet You ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องราวของซุปตาร์รุ่นเก่าที่อยากจะเปลี่ยนบทบาทจากเดิมที่เป็นบทนักสืบที่เป็นภาพจำของเขากับนักข่าวสาวสายการเมืองที่ถูกย้ายมาทำข่าวบันเทิงแบบกระทันหันนำแสดงโดยอีจองแจ อิมจียอน คิมจีฮุน และซอจีเฮ โดยเรื่องนี้จะเข้าฉายทาง Prime Video นะครับวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ เรื่องที่ สาม The Manipulated ซีรีส์แนวแอคชั่นระทึกขวัญ เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ถูกตัดสินจำคุกจากคดีอาชญากรรมที่เขาไม่ได้ก่อ และมาพบว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นแผนการของชายคนหนึ่ง จึงทำให้เขาต้องทำทุกทางเพื่อแก้แค้นคนที่ทำลายชีวิตของเขานำแสดงโดยจีชางอุก โดคยองซู และอีกวางซู โดยเรื่องนี้จะเข้าฉายทาง Disney Plus นะครับวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ เรื่องที่ สี่ Dear Ex ซีรีส์รีเมคจากเว็บตูน เรื่องราวของนักแสดงหญิงชื่อดัง ผู้มีอดีตอันแสนเจ็บปวด ที่ทำทุกอย่างเพื่อไต่เต้าสู่จุดสูงสุดกับชายหนุ่มเพื่อนวัยเด็กของเธอที่ทำทุกอย่างได้เพื่อเธอนำแสดงโดย คิมยูจอง คิมยองแด และคิมโดฮุน โดยเรื่องนี้จะเข้าฉายทาง เอช บี โอ Max นะครับวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ เรื่องที่ ห้า As You Stood By ซีรีส์รีเมคจากนวนิยาย เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่พบว่าเพื่อนรักของเธอ ต้องทนกับสามีที่คอยทำร้ายร่างกาย จึงทำให้พวกเธอจึงร่วมมือกันในการวางแผนจัดการเขานำแสดงโดย จอนโซนี อียูมี จางซึงโจ และอีมูแซง โดยเรื่องนี้จะเข้าฉายทาง Netflix นะครับวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ เรื่องที่ หก Because There is No Next Life ซีรีส์แนวดราม่า เรื่องราวการใช้ชีวิตของหญิงสาววัย สี่สิบ ทั้ง สาม คน ที่ถึงแม้จะมีอาชีพที่แตกต่างกัน แต่ก็ต้องคอยพบเจอปัญหาในที่ทำงานและชีวิตครอบครัวเหมือนกันนำแสดงโดย คิมฮีซอน ฮันเฮียจิน และจินซอยอน โดยเรื่องนี้ยังไม่ประกาศช่องทางการฉายนะครับ แต่มีกำหนดเข้าฉายวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ เรื่องที่ เจ็ด Dynamite Kiss ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ เรื่องราวของพนักงานออฟฟิศหนุ่ม ที่ได้ไปจูบสาวแปลกหน้า จนทำให้เขาไม่สามารถลืมเหตุการณ์นั้นได้ ที่ได้มาพบว่าเธอคนนั้นกลายเป็นลูกน้องของเขาที่แต่งงานแล้ว แต่จริงๆ เธอปลอมประวัติเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเพื่อเข้าทำงานนำแสดงโดยจางกียงและอันอึนจิน โดยเรื่องนี้ยังไม่ประกาศช่องทางการฉายนะครับ แต่มีกำหนดเข้าฉายวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ เรื่องที่ แปด Heroes Next Door ซีรีส์แนวแอคชั่นคอมเมดี้เรื่องราวของกลุ่มอดีตหน่วยรบพิเศษที่ต้องกลับมารวมกันอีกครั้งในการปฏิบัติการภารกิจระดับชาติ ซึ่งก็คือการปกป้องครอบครัวและชุมชนของพวกเขานั่นเอง นำแสดงโดยยุนเคียซัง คิมจีฮยอน และอีจองฮา โดยเรื่องนี้ยังไม่ประกาศช่องทางการฉายนะครับ แต่มีกำหนดเข้าฉายวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ และเรื่องสุดท้าย Taxi Driver สาม การกลับมาอีกครั้งของทีมแท็กซี่สุดเดือดและคิมโดกีการละคร ในการมาจัดการกับเหล่าอาชญากร และรับมือกับภัยร้ายครั้งใหม่นำแสดงโดยอีเจฮุนและทีมงานแก๊งเดิมของเขานะครับ โดยจะเข้าฉายทางวิวนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ